เพราะฉะนั้นคนที่บรรลุอรหันต์ปุ๊บ ทุกคน ตายลงไป ก็ต้องสูญหมดไม่มีใครที่จะเป็นพระอรหันต์แล้วตายแล้วเกิดต่ออีกได้เลย ถ้าเป็นเช่นนั้น ศาสนาพุทธนี่ จะจะด้วนศาสนาพุทธจะสั้น จะถูกคนคิดอย่างนี้แหละมีความคิดอย่างนี้แหละทำลายศาสนาพุทธลงยิ่งกว่าครึ่งของศาสนาแต่ละกัปแต่ละกัป เช่นศาสนาพระพุทธเจ้าสมณโคดมจะถึง ห้าพัน ปี ถ้าคุณมีความคิดอย่างนี้หรือพระอรหันต์ ต้องพระอรหันต์เกถึงจะคิดอย่างนี้ คิดว่าพระอรหันต์ตายแล้ว แล้วก็เป็นความจริง ตามที่เขาคิดนะ ว่าพระอรหันต์ตายแล้วทุกองค์จบอรหันต์แล้วตายศูนย์ตายศูนย์ตายศูนย์พระอรหันต์ก็ไม่มีใครมาสืบทอดไม่มีอะไรมาบรรยายต่อคนเป็นอรหันต์แล้วเสร็จ อายุ จะเท่าไหร่กันล่ะ
ร้อยปีร้อยปี
ร้อยปีสองร้อยปีห้าร้อยปีอ้าวไม่ถึงหรอกยุคนี้ยิ่งยุคนี้ ก็จะสั้นลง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  อายุศาสนาของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ถูกคนที่เข้าใจอย่างนี้ ทำลาย ไม่ถึงเต็มกับ ถ้าเป็นอย่างนั้นแต่ความจริงมันไม่เป็นเช่นนั้นมันเป็นเช่นนั้นไม่ได้ โดยความจริงไม่เป็นเช่นนั้น เป็นอย่างที่คุณคิดไม่ได้คุณคิดนั่นแหละเป็นคุณเป็นความคิดวิถานเป็นความคิดมิจฉาทิฏฐิ เป็นความคิดที่มันผิดไปจากความเป็นจริงซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ความคิดอย่างที่คุณพูดนะ เพราะความเป็นจริงธรรมะของพระพุทธเจ้าหรือศาสนาของพระพุทธเจ้านั้น มันต้อง สืบทอดไปตามสัจจะ อย่างพระพุทธเจ้าสมณโคดมห้าพันปีจะต้องห้าพันปี จะต้องมีมาสืบทอดอย่างอาตมามาสืบทอดจะต้องสืบทอดแม้อาตมาตายแล้วถ้าเผื่อว่าธรรมะนี้ยังไม่มีคุณภาพคุณธรรมมากพอที่จะอาตมาต้องเกิดมาสืบทอดอีก แล้วก็จะต้องมีบริษัทอื่นๆมาช่วยกันอีก นี่เป็นสัจจะนะเพราะเรื่องความเกิดความตายเวียนเกิดเวียนตายนี่เป็นความตรัสรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศาสนาพุทธ เชิญคุณประทัดติดตามและ ทำความเข้าใจรายละเอียดอันนี้ดีๆ นะทีนี้ก็จะขออธิบายตรงนี้อีกนิดนึง เพื่อที่จะไม่ยืดยาดยืดยาวสำหรับคุณประทัดก็คือ ถ้าพระอรหันต์ มีรอบเดียว จบอรหันต์แล้วก็ ไม่มีอีกแล้วต่อ ความรู้อรหันต์มีแค่เป็นอรหันต์ อรหันต์ที่จะ สูงขึ้นไปอีกเป็นอรหันต์ที่มีภูมิธรรมสูงกว่านั้นอีก เอางี้อีกทีหนึ่ง อรหันต์คืออะไร อรหันต์คืออะไรก่อน เพราะฉะนั้น ความรู้พระพุทธเจ้าตีกรอบความจบกิจ จบกิจนะ กตังกรณียัง ผู้ใดปฏิบัติธรรม จบกิจรอบที่ได้เรียกได้ว่าเป็นอรหันต์เช่น ปฏิบัติโสดาสกิทา อนาคานะเจริญจากโสดาเป็นเจริญเป็นสกิทาเจริญเป็นอนาคาเจริญเป็นอรหันต์แล้วจบ ผู้จบอรหันต์คนนี้เนี่ย มีคุณธรรม ตนเองพ้นสุขพ้นทุกข์ นะเป็นคนพ้นและสุขทุกข์ไม่มี เมื่อสุขทุกข์ไม่มีแล้วก็สู่สบายแล้วหนึ่ง คือเป็นอรหันต์เนี่ย ขั้นนี้เนี่ย หนึ่ง พ้นสุขพ้นทุกข์ สองรู้จักความเกิดความดับรู้จักความเกิดความตายที่จะตายสูญหรือตายเกิด เพราะฉะนั้นพระอรหันต์รู้จักตายสูญได้ เพราะหนึ่งพ้นสุขพ้นทุกข์สองตายลงในชาตินั้น จะไม่เกิดอีก ตายแล้วจะสูญได้ เพราะความเข้าใจของคุณว่าพระอรหันต์ตายแล้วต้องสูญ ก็ตรงนี้แหละพระอรหันต์สูญได้ แต่พระอรหันต์ก็จะเกิดอีกได้ นี่คุณไม่รู้ คุณไม่เข้าใจ ถ้าคุณเข้าใจว่าอรหันต์ทุกองค์จบอรหันต์แล้วตายต้องสูญหมด ก็มีแต่อรหันต์ที่เป็นอรหันต์อรหันต์ที่เป็นอนุโพธิสัตว์อรหันต์ที่เป็นอนะอนิยตโพธิสัตว์อรหันต์ที่จะเป็นอนิยตโพธิสัตว์จะเป็นมหาโพธิสัตว์เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เอาถามอีกที อรหันต์ทุกองค์เนี่ยมีความรู้เท่ากัน กับพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไหมคุณว่า
ไม่ ไม่ไม่มีทางเป็นไปได้
อ่าคุณว่าผู้จบอรหันต์เนี่ย นะซึ่งมีอรหันตสาวกเยอะแยะ ผู้จบอรหันต์แล้วเนี่ย แล้วก็บอกแล้วไปเมื่อกี้ สามารถที่จะตายสูญเพราะจบอรหันต์ตนเองตายสูญได้หรือจะตายเกิดอีกก็ได้ หมดสุขหมดทุกข์อะไรเงี้ยและหมดอะไรหมดกิเลสละ แต่อรหันต์เนี่ย เมื่อทุกองค์ตายสูญหมดแล้ว นะ ผู้ที่จะ เป็นอรหันต์ต่อต่อต่อมาจนสูงมา จนสูงที่สุด เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น จะมีได้ยังไง ก็มีอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์เดียวในโลกแล้วก็จบสิ้นกุดเลย ไม่มีอรหันต์อีกแล้ว หรืออรหันต์คุณธรรมของอรหันต์ขั้น แรก อรหันตสาวกธรรมดา ก็เท่ากันกับอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าสิ และคุณว่าอรหันต์ของสาวกธรรมดาเท่ากันไหม เท่ากันที่สามารถตายเกิดหมดทุกข์ จะทำตายทำเกิดศูนย์ได้เท่ากันและหมดทุกข์เท่ากัน แต่ความรู้ ความรู้เรื่องโลกเรื่องอัตตาความรู้เรื่อง คนต่างๆที่มีกรรมมีวิบากมีอะไรต่างอีกตั้งมันรู้ตั้งเท่าไหร่มันเท่ากันที่ไหนล่ะคุณ อย่างอาตมานี่มีความรู้โพธิสัตว์ระดับเจ็ดหรืออรหันต์ระดับสี่ อรหันต์ของพระพุทธเจ้ามีหกระดับ หนึ่งอรหันต์ ธรรมดาขั้นที่หนึ่ง สองก็จะ บำเพ็ญโพธิสัตว์อีกก็อรหันต์ขั้นที่สองเป็นอนุโพธิสัตว์ อรหันต์ขั้นที่สามก็อนิยตโพธิสัตว์ อรหันต์ขั้นที่สี่ก็นิยตโพธิสัตว์ซึ่งอาตมานี่แหละเป็นอรหันต์ขั้นที่สี่และเป็นนิยตโพธิสัตว์และบำเพ็ญเป็นอรหันต์มหาโพธิสัตว์ระดับที่ห้าให้ได้ ผ่านอรหันต์ระดับที่ห้ามหาโพธิสัตว์ก็จึงจะขึ้นเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าระดับที่หก จบระดับที่หกแล้วไม่ต้องสูงกว่านี้อีกแล้วมันไม่มีที่สูงกว่านี้อีกแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้น ท่านก็ต้องปรินิพพานไปจบศาสนาท่านเสร็จท่านก็จบของท่านไป
พระท่านครับ เขาเดิมเขาความเดิมที่เขามีความเชื่อเช่นนั้นน่ะ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยจะเป็นพระอริยะไม่ได้
เออใช่ประเด็นนี้เคยพูดเหมือนกัน
พอ คือเวลาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือจะไม่มีความรู้เรื่อง ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจะไม่มีรู้เป็นลำดับขั้นตอนเลย คอยไปรู้เอาตอนที่สุดยอดตอนที่
เคยพูดอาตมาเคยพูด
พระท่านเคยอุปมาไว้ว่าเหมือนเขื่อนแตก ก่อนก่อนเขื่อนจะแตกต้องต้องอั้นเอาไว้ก่อน
และระเบิดปึ้ง
แล้วก็ระเบิดปึ้งเดียวจะรู้รอบทั้งจักรวาลเลย
จาก จากฆราวาส เป็นคนเป็นพระโพธิสัตว์ไม่ได้ต้องเป็นฆราวาส
ครับ
เพราะเป็นฆราวาสจะบรรลุโพธิสัตว์ก็ปึ้งเดียวเป็นอรหันต์เลยเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย
อรหันต์ในระดับหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยไม่มีทางบำเพ็ญ
ไม่มี นั่นแหละเป็นข่าวเข้าใจผิดเดาเอาเพราะฉะนั้นอันนี้เดาเอาซึ่งไม่รู้จะอธิบายยังไงว่า คนที่เข้าใจแล้วจะเห็นได้ว่าโอ้นี่ไม่มีความรู้ในเรื่องศาสนาพุทธเลยความเป็นลำดับอย่างน่าอัศจรรย์ของคุณเจ้านี่คุณไม่เข้าใจแม้แต่ระดับโสดาสกิทานาคุณก็ต้องเข้าใจไม่ได้ คุณเข้าใจอะไรลำดับของความเป็นธรรมะที่มีขั้นมีตอนมีต่ำกลางสูง ไปตามลำดับคุณเข้าใจไม่ได้เลย เพราะคนไม่มีลำดับไม่มีต่ำกลางสูงนี่ขั้นสามขั้นเท่านั้นนะยังมีอีกไม่รู้กี่ขั้นต่อกี่ขั้นไม่รู้กี่หมุนรอบเชิงซ้อนอีกกี่ขั้นกี่ขั้น คุณก็จะ ไม่มีทางมาเข้าใจได้แต่ถ้าผมว่าคุณไปเอาซื่อๆบื้อๆแค่ว่าระดับ ธรรมดาหนึ่งสองสามต้นกลางสูงต้นกลางปลายแค่นี้คุณก็เข้าใจไม่ได้แล้วว่ามันต่างกัน คุณไปเอาเท่ากันหมดเลยเลยต้นกลางสูงก็เท่ากันหมด มันก็อันตูเท่านั้นเอง
บางบางทีเขาอาจจะถามหาหลักฐานนะครับพ่อท่าน ไหนเอาหลักฐานมายืนยันซิอันนี้
อ้าวตกลง